สบายดีสบายดีสบายดีทักทายสบายดีเนาะตอนนี้ก็อยู่กับช่องคนไทยนะจ๊ะ แรกเข้ามาคุดกบแหละ ไปมาเห็นผักในมันสับ ผักมันงาม ก็เลยมาเก็บผักกัน ก็ประมาณนี้ วิเจาะ มันสิปูแพไปตามดินนะ เป็นบานบานนี่ ก็สิเอานี่เดี๋ยวเบิ่ง ประมาณนี้ ตอนนี้ขี้ลายๆอยู่แต่ว่า มันได้อันนี้ นี่ มันจะปู เสียม อันน้องเอาเสียมสับมาเลย นี่ นั่งไปตามดินนี่แหละ เก็บไปเรื่อยๆ แม่ก็หมักหลายๆแม่ก็หมักหลายๆ ก็จะเก็บไปได้หลาย ประมาณนี้ แต่ตัวนี้ ตัวนี้โอ้บานตัวเลย โอ้ โอเค สองก้าน แดดออกแล้ว ตัวนี้ ประมาณนี้ ตัวนี้ กับตัวนี้ตัวนี้ หมุน เอ้าขาดเชิง โอ้ย ถ้ามันไปเก็บมือนั่นนะโอ้ยได้แต่ต้นน้อยๆ น้องหาก็ไม่ได้ อันนี้ได้แต่แบบนี้ อลังการได้ อลังการได้ แดดออก อันนี้ก็คือที่เก็บไปแล้ว หลายอยู่เต็มคุ แกงใส่กบใส่เขียดจ้ะ กันแพ้หมดพอดีฝ่ามือหนึ่ง เบิ่งตัวผู้แพ้กว้างๆก่อน ตัวนี้ ตัวนี้คือว่ากว้างไม่แพ้ตัวนี้ อ๋อ กว้างอยู่ เอ้า เอ้าหันมาบัดนี้ แม่ค่อยหายไปไสบัดนี้ แม่ค่อยหายไปไส กลับแล้วหรือ เก็บนี้ โอ้ตัวนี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 ้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ เอาแม่ค่อยหายไปไส นี่ เมื่อกี้ก็ยังขุดบับๆอยู่ เออไปเสียว่า ก็มัวแต่อันเก็บผักอันนี้ก็กลับไปได้แหนมเลย เบิ่งก่อนเด้อ เป็นลมอยู่เสือเด้ เป็นลมอยู่เสือเด้แม่คอยบัดนี้ อ้าย แห่งแดดอ้ออย่างนี้ อยู่เสือเด้ ฉันรีบแป๊บอยู่ฮะนี่ โอ้ย เอ้ยผิดอันผิดข้าง โผ หาหน่อไม้ โอ้ยแม่เจ้าก็ได้ อยู่ๆก็หายไปบัดเดียว โอ้ย โอ้ย มันแดดออกแล้วก็สิหน้ามืดคือกันนั่นนะ มาใหม่บ่
เป็นแมวเหรอมันจะชอบเป็นนอน
แดงตัวเลย กอตัวเลย ล่าสุด ฮานล่าสุด แม่หายไปก็คือ เห็นหน่อไม้ ผู้ลูกก็หาให้ ลูกก็หาผู้แม่ต่อ เอาผู้แม่ไปเสือ โอ้แนง ดูแกะบ่ ฮะ ไม่แย่นะ ต้องถือดอก กันมันเป็นตะเลิกเอกสิมีคุดให้ เอมีคุดได้ ฮะ
สาย โอ้โห
คู่ ได้จังแหนง โอ้ย
นี่เด้อ
เอกก็ได้แหนงหน่อยหนึ่ง แหนงหน่อยดีเหรอพอดีซ้ำในจิ้มแห้วนี่ มันตายมาแล้วนี่ก่อไผ่นี่
มันดินก็ได้ก็บอกหนักต่อผู้แหวอยู่ มันดินก็ได้ก็บอก
แหวก็มาหกก็ได้เอกก็มียาเห่าบอกอุ้ยนี่แม่นี่จกโจอยู่นี่ นี่เล่นจงโจอยู่นี่ ลงอยู่
เออ ลง
เอาแต่ว่าเนาะ โอ้
แทน
มันแก่บ่ถ้าแก่โพดบ่ มีแก่นะอ่อนอยู่ เนาะเขามีเห่า
ตีเราไป นี่ ทำสิกินมาใหม่มันเป็นเป็นเจ๋งของมันเอง
ฮะ ลืม ลืมเข้าเบิ่ง อืม ไงนึง พอแกงละ ปะ พอแกงละ
โอ้โห ไม่ที่คนโตเธอให้หอมลงเองใช่ไหม ฉันสิเอา
ปันผักอ้อแล้วทันนะเนาะ
อ๋อ โซ่
มันสุ่มบ่
สีนั่นแหละ เดี๋ยวให้สีแล้วไม่น่าเลย ไม่เลยที่นี้ ไม่มาถึง พอตอนนี้ที่เกี่ยว ไม่เคยจะหุ่นได้แล้วอันนี้ นะครับ
มีได้ทางขึ้นใช่ไหม
เนาะ มันสีมันเขาเรื่องอะไร มันฉลาดเลยนะ
มันทางนี้บ่
ไม่ใช่ไม่อยาก
มันคืออยู่
ไปฟังเลย ไม่ใช่ไปทั้งมัง
ออกมาแต่ป่าแล้ว เดี๋ยวสิกลับเลย อุ้ยปากกันยังตอน สับอยู่ว่ะ ผักตัวนี้ นี่ไงเดี๋ยวนึกว่าต้นนั้น ผักก้านจอง แถวเขาไม่ได้เลยเนาะ
เอาคือหน่อยเต้ห้ากระปู
เขาปลูกผักก้านจองนะ
แล้วน้องคนนั้นได้บอลผู้เป็นหลักแสนพอเป็นอย่างนี้
หาเรื่อง